ถ้าให้พี่เซนเอกแนะนำชั้นวางปลากัดที่ดีที่สุดในฟาร์มได้เลยครับมาครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่เซนเอกจะมาแนะนำชั้นวางปลากัดนะครับซึ่งพี่เซนเอกมีเยอะมากๆเลยในฟาร์มไปครับเดี๋ยวพี่เซนเอกพาไปดูนะครับว่าชั้นไหนดีไม่ดีอย่างไรนะครับอ่านี่ครับเพื่อนๆนี่เลยพี่เซนเอกนี่ชั้นที่หนึ่งนะอันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อไปใช้งานนะครับนี้ใช้งานจริงแล้วรู้พี่เซนเอกรู้สึกว่ามันบางแล้วมันไม่มีคานค้ำรับน้ำหนักตรงเอ่อนี่ตรงระหว่างชั้นนะครับแบบนี้ไม่ดีนะรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่แนะนำให้ซื้อไปนะอันนี้ไม่แนะนำนะครับชั้นแรกนะชั้นที่สองอันนี้เป็นชั้นเหล็กเหล็กรูนะเหล็กรูประกอบเองนะครับนี่เป็นเหล็กรูประกอบเองเห็นปะ อันนี้ก็แข็งแรงนะแข็งแรงระดับหนึ่งนะแต่ถ้าจะให้ดีต้องเอ่อซอยที่ค้ำทีๆหน่อยก็จะดีหน่อยนะครับนะอันนี้พี่เสกก็ใช้วางเหลี่ยมปลากัดอยู่นะครับนะแล้วก็มานี่ตัวนี้แนะนำเลยโคตรดีอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะนี่ นี่ตัวนี้โคตรดีอะทุกคนแต่ราคาสูงหน่อยแต่บอกเลยเอาไปวางโหลวางเหลี่ยมปลากัดนะเอาไปวางพวกตู้ปลาเนี่ยนะปรับระดับชั้นได้นะมันเป็นชั้นสี่ชั้นนี่พี่เสนเอกปรับลงมาให้ต่ำเพราะว่าฟาร์มปลากัดพี่เซนเอกหลังคามันต่ำก็เลยปรับชั้นลงมาให้ต่ำอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้วางได้ทั้งหมดสี่ชั้นนะเนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นชั้นสต็อกของตามโกดังสินค้าต่างๆนี่อย่างดีเลยอันนี้ใครสนใจนะเนี่ยบอกเลยอย่างดีนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เสนเอกปักตะกร้าไว้ให้นะอันนี้นะครับ นะอันนี้อย่างดีเลยแล้วพวกนี้พี่เสด็จก็ปลดระวางมาแล้วพวกทีนี้พวกนี้ไม่ขอรีวิวแล้วกันนะอ่ามันก็ยังเป็นเกรดกลางๆนะครับพี่เสนเอกไม่ได้เอามาวางปลากัดก็วางพวกเครื่องมือต่างๆแต่ก็ใช้งานได้แต่ถ้าอยากแนะนำเลยนี่ ตัวนี้เนี่ยดีที่สุดนะดีที่สุดในฟาร์มตั้งแต่ใช้มาเลยนะกล้าการันตีนะดูดิวางปลาจริงๆเห็นปะ ดีจริงๆนะชั้นนี้พี่เสนเอกรับประกันเลยนะความสูงเนี่ยสองเมตรกว้างสองเมตรนะแล้วสูงสองยาวสองกว้างไม่แน่ใจกว้างลืมมาลืมมาแล้วเท่าไหร่แต่เนี่ยสูงสองแล้วก็กว้างจากตรงนู้นเนี่ยมาตรงเนี้ยสองเมตรนะครับนะยังใหญ่นะใหญ่จัดนะก็ใครที่อยากได้ชั้นวางปลากัดนะพี่เอกบอกว่าให้เพิ่มเงินนิดนึงไปซื้อชั้นที่ดีแบบนี้ดีกว่านะดีกว่าไปซื้อชั้นแบบนู้นเห็นป่ะแบบนู้นแบบนู้นลองมาใช้แล้วนะมันเอ่อ มันไม่ดีมันรับน้ำหนักไม่ดีแต่ถ้าชั้นนี้นะกล้าการันตีได้เลยนะประกอบไม่ยากนะครับตอนประกอบก็ประกอบอ่า ประกอบเนี่ยพวกใส่น็อตพวกโครงตรงนี้นิดหน่อยนะครับแล้วไอ้ชั้นพวกนี้นี่เอาเสียบเข้าร่องได้เลยเห็นไหมเนี่ยชั้นพวกนี้เอาเสียบเข้าร่องปรับระดับชั้นขึ้นสูงได้ตามขนาดโหลขนาดเหลี่ยมของเราได้อย่างดีเลยเราอยากได้แบบไหนนะครับนะโคตรดีตัวนี้นะ อ่ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่เสน่ห์ปักตะกร้าไว้ให้ครับผม